สวัสดีครับผม2 i slong Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเงื่อน ตะกรุดเบ็ดนะครับผมซึ่งเงื่อนตัวนี้เนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับผม สำหรับส่วนตัวผมเนี่ยผมก็จะขอเรียกเงื่อนตัวนี้ว่าเงื่อนตะกรุดเบ็ดนะครับแล้วก็ต้องขอบอกว่าเงื่อนตัวนี้เนี่ยเป็นเงื่อนโบราณนะครับผมเพราะว่า สมัยเด็กๆนะครับผมก็จะเห็นยายของผมเนี่ย ใช้เงื่อนตัวนี้นะครับในการผูกเบ็ดตกปลานะครับผม ซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นเงื่อนที่แข็งแรงมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ ไม่รู้ว่ากล้องจะ สามารถจับภาพได้หรือเปล่านะครับผม นะครับเดี๋ยวเรานะครับผมมาดูวิธีการผูกเงื่อนตัวนี้กันเลยนะครับผมว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผม อุปกรณ์นะครับผมที่ผมใช้ในวันนี้นะครับผมก็คือนะครับ ตัวเบ็ดนะครับผมขนาดต่างๆนะครับผมแล้วก็เป็นสายเอ็นนะครับผม สายเอ็นเนี่ยผมก็จะใช้เป็นเอ็นขนาด20 ปอนด์นะครับผม 0.40 มิลนะครับ แล้วก็จะมี ไฟแช็กนะครับผม แล้วก็ เป็นกรรไกรนะครับเอาไว้ตัดสายเอ็นหรือตัด PE นะครับผม ตัวเบ็ดที่ผมจะเอามาเป็นแบบอย่างวันนี้นะครับผมก็จะเป็นเบอร์ 16 นะครับ ถามว่าทำไมถึงเอาเบ็ดเบอร์ 16 มา ผูกวันนี้นะครับผมก็ เพราะว่ามันเป็นเบ็ด ขนาดที่ใหญ่ที่สุดนะครับผมเท่าที่ผมมีนะครับผม ซึ่งเบ็ดขนาดใหญ่เนี่ยจะทำให้ผมเนี่ย ถ่ายคลิปได้ง่ายนะครับ สามารถเห็นเงื่อนได้ง่ายนะครับผม นี่นะครับเราก็หยิบตัวเบ็ดขึ้นมา1ตัวนะครับอย่างนี้นะครับผม จากนั้นนะครับเราก็ นำสาย N นะครับผมหรือว่าสาย PE นะครับหรือว่าสายที่เราจะผูกเนี่ยขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับเราก็นี่นะครับเราจะเห็นรูเบ็ดนะครับผมเนี่ยเราก็สอดเข้าไปเลยนะครับแบบนี้นะครับ เนี่ยสอดเข้าไปนะครับมันจะมีลักษณะอย่างนี้นะครับผม สอดเข้าไปทางด้านหน้านะครับอย่าสอดทางด้านหลังนะครับผม ด้านหน้าปุ๊บนะครับจากนั้นดึงสายให้ยาวเลยนะครับผม แล้วก็นะครับ ทำบวกนะครับแบบนี้นะครับเห็นไหมครับนี่ จับแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมใช้ปลายสายเนี่ยนะครับ หมุนนะครับพันรอบตัวเบ็ดนะครับผม จะกี่รอบก็ได้นะครับผม1นะครับ2นะครับผม 3 4นะครับ5นะครับ6 7 8นะครับของผมจะใช้ประมาณ8รอบนะครับผม จากนั้นนะครับ สอดเข้าไปในบ่วงที่เราทำไว้นะครับผมสอดเข้าไปอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ จากนั้นเราดึงสายหลักก่อนนะครับดึงสายหลักเข้ามานะครับแล้วก็จัดสายนะครับ นี่ ดึงสายหลักเข้ามานะครับจากนั้นก็จัดสายจัดไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมจากนั้นดึงสายหลักเต็มที่เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ลักษณะก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ สายเบ็ดที่เราพันนะครับผม สายเอ็นที่เราพันนะครับก็จะเรียงตัวกันนะครับสวยนะครับแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับจับอย่างนี้นะครับดึง ให้มันอยู่นะครับให้มันตึงนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็จะใช้นะครับกรรไกรนะครับตัดนะครับผม ให้สั้นที่สุดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เท่านี้นะครับเราก็ได้นะครับเงื่อนเบ็ด นะครับ ที่เราใช้ผูก เบ็ดนะครับในการตกปลานะครับผมไม่ว่าจะเป็นเบ็ดตาเล็กนะครับตั้งแต่เบอร์3นะครับเบอร์4นะครับผมหรือว่า จะเป็น เบ็ดที่ ไม่มีห่วง ตรงนี้นะครับผมเป็นเบ็ดแบนๆนะครับเราก็สามารถผูกด้วยเงื่อนตัวนี้ได้นะครับผม นี่นะครับเวลาเราวัดปลาเนี่ยก็จะติดขึ้นมานะครับผมเพราะว่า ลักษณะเบ็ดเนี่ยมันจะอยู่แบบนี้นะครับเนี่ย เห็นไหมครับเวลาเราวัดปลาขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเกี่ยวขึ้นมาได้โดยง่ายนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมเงื่อนตัวนี้เนี่ยมัน ใช้ผูกได้ ตั้งแต่สาย N นะครับผมยันสาย PE นะครับยันสายลีดแล้วก็ สายสลิงเลยนะครับผม นี่นะครับ ถ้ายังไงนะครับผม ไม่เข้าใจตรงไหนนะครับสามารถคอมเมนต์นะครับสอบถามได้นะครับผมนี่นะครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับผมเงื่อนนี้นะครับ ถ้าถามว่าจะผูกลูกหมุนยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมผูกลูกหมุนให้ดูนะครับ นี่นะครับ เราก็ เมื่อผูกเบ็ดได้แล้วนะครับเราก็วัดสายนะครับตามความยาวที่ต้องการเลยนะครับ สมมติผมเอาแค่นี้นะครับผมก็ตัด ชึบใช่ไหมครับ ตรงปลายสายเนี่ยผมก็จะมัดปมนะครับ มัดปมเอาไว้ก่อนนะครับผม นี่นะครับเมื่อเราได้ปมแล้วนะครับ เราก็เอาลูกหมุนมานะครับ ลูกหมุนเนี่ยผมก็จะใช้เป็นเบอร์ใหญ่เลยนะครับเพราะว่าจะได้เห็นชัดๆกันนะครับ นี่นะครับ เราก็จะสอดปลายนะครับที่เรามัดปมเนี่ย เข้าไปนะครับ นี่นะครับเข้าไปเลยนะครับจากนั้นนะครับดึงเข้ามานะครับผม ม้วนนะครับ1 2นะครับ3 4นะครับจากนั้นนะครับ สอดเข้าไปนะครับ นี่นะครับในช่องนี้นะครับ นะครับจับไว้นะครับ ดึงปลาย ดึงเข้ามาเลยนะครับ นี่นะครับ แค่นี้ครับผม จากนั้นก็ตัด ปลายที่ไม่ใช้นะครับ โดยการตัดเนี่ยเราจะ ไว้นะครับไว้ปมที่เรามัดไว้นะครับผม นี่นะครับ นี่ เห็นไหมครับแค่นี้เองครับผม นี่นะครับได้แล้วนะครับผม นี่ แค่นี้เนี่ยอยู่นะครับ ปลาใหญ่แค่ไหนนะครับผมเราก็ ใช้เลือกสายนะครับตามขนาดที่เราจะใช้ตกปลาเลยนะครับผมตาเบ็ดก็สามารถเลือกไซส์ได้เลยนะครับตามที่เราต้องการตกเลยนะครับ นี่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมฝากนะครับกดไลค์นะครับผมกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นยังไงเนี่ยก็ติดตามชมกันนะครับสวัสดีครับ